เจอดราม่าสนั่นหลังเก็ตสึโนวาโพสต์ถึงรัฐบาลจ้างลิซ่าBLACKPINK ยังคงเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้น กับกระแสข่าวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จะดึงตัวลิซ่าBLACKPINK และอันเดรียโบเชลลี นักร้องโอเปร่าชื่อดังของโลกชาวอิตาลี มาร่วมงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่ภูเก็ต เพื่อหวังจะช่วยฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และช่วยโปรโมทดึงนักท่องเที่ยวจากต่างชาติทั่วโลกเข้าไทย โดยจะมีการนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่ออนุมัติงบประมาณในการดำเนินการในครั้งนี้ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท เฉพาะส่วนของค่าตัว ล่าสุดเกิดกระแสดราม่าอย่างหนักเลยล่ะค่ะ เมื่อเพจ เฟซบุ๊ก เก็ตสึโนวาได้โพสต์ข้อความว่า ภูเก็ตจ้างลิซ่าไม่สนใจจ้างเก็ตสึโนวาไปด้วยเหรอครับ งานนี้พร้อมคอมเมนต์บอกอีกว่าแค่อยากเจอแฟนเพลง อยากไปหาคิดถึงทุกคน หลังจากที่แชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปก็มีทั้งคนที่ไม่พอใจและพอใจ เข้ามาคอมเมนต์จนถล่มทลาย จนในที่สุดทางเพจก็ได้ลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งไป พร้อมออกมาขอโทษว่า ทางเราขออนุญาตลบโพสต์ภูเก็ต เนื่องจากทางเราเกรงว่าอาจจะทำให้แฟนคลับของน้องลิซ่าเกิดความไม่สบายใจ ที่อ้างอิงถึงลิซ่า ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วย ส่วนข้อความในโพสต์ดังกล่าวเราแค่อยากจะบอกทุกคนว่าอยากกลับไปเล่นดนตรีแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ